อันนี้คือเรามาปล่อยตุ๊กแก ขออภัยพื้นที่ปล่อยตุ๊กแกตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่มีบ้านคนนะ แต่ว่ามันก็น่าจะหาที่อยู่ที่กินได้นะ
นั่นไงบ้านได้บ้านตรงนั้นอะตรงหญ้าตรงนั้นอะ
เออมันก็ไกลๆนู่นแหละ
ไปปล่อยสู่อิสรภาพ
ปล่อยสู่อิสรภาพ
ป้าแก
ยังไม่ได้ปล่อยจ้า พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
คุณฌอนจะปล่อยเหรอ
ไม่
คุณฌอนปล่อยเถอะ
No.
แกมันตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน ฌอน ยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยะ มันก็ ลมแรงด้วยเนี่ย เฮ้ย อย่ากัดฉันนะเธอ ไปแล้ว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  ว้ายโน่นไงมันขึ้นเสาไฟไปแล้วโอ้ยตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่โอ้โห นี่ไง มันเกาะบนเสาไฟนะ แล้วมันก็คงจะหาแมลงกินที่เสาไฟนี่แหละ ใช่เลย ตัวใหญ่มาก โอ้โห โชคดีนะเธอ ไม่ต้องมาเจอกันนะ
นี่คือบ้านของเธอ บ้านเสาไฟ
ใช่ บ้านเสาไฟ โอ้โห พี่น้อง ตายแล้วคุณฌอน
ถ้าจะย้ายบ้านก็ย้ายบ้านไปอยู่ใน ตรงนั้นนะ
บายบาย
ไปไกลๆเลย